สวัสดีครับ วันนี้จะมา ทดลองใช้ตัว เจ้า D'CENT Biometric Hardware Wallet นะครับ Connect บน com เพื่อใช้งาน ในการฟาร์มกับ Chain klaytn นะครับ โดยผ่านตัวกระเป๋าที่ชื่อ kaikas เกริ่นนิดนึงแล้วกันว่า kaikas เนี่ยจริงๆ อารมณ์เหมือน Metamask นะครับ เป็นตัว Hot Wallet ที่ใช้งานบน PC แต่เจ้า Metamask เนี่ยมันสามารถใช้งานกับ Hardware Wallet ได้ก็คือแค่ Ledger กับ Trezor ส่วนตัว kaikas เนี่ยมันใช้งานได้กับตัว D'CENT เท่านั้นนะครับ ถ้าจะ Connect กับตัว Hardware Wallet แล้วก็อีกเรื่องคือ kaikas เนี่ยมันใช้ได้เฉพาะกับ Chain klaytn เท่านั้น แต่ว่าอย่าง Metamask เนี่ยมันก็ใช้ได้กับเกือบทุก chain นะครับ ทีนี้ ที่ผมจะแนะนำคือ แพลตฟอร์มชื่อ definix นะครับ ที่เพิ่งไปเปิดตัวบน chain klaytn ก็แต่ก่อนเนี่ย definix ก็อยู่บน BSC มาก่อนนะครับ มีเหรียญ governance คือตัว Phoenix แล้วก็มีเหรียญ Six อีกตัวหนึ่งที่เขาไว้ให้สำหรับ จับคู่เพื่อไปฟาร์ม นะครับ เราก็มาเริ่มกัน จากตัว kaikas ก่อนก็จะอยู่ตรง Add on ข้างบนตรงนี้นะครับ พอ เรา install บน Chrome เนี่ย มันก็จะขึ้นมา เหมือน MetaMask เลย จากนั้นเราก็ใส่ password โอเค มันก็จะขึ้น connection request อันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มที่มันต้องการ connect นะครับ ก็ connect ไปก่อน ทีนี้มันก็จะขึ้น list มาละ ก็จะมีส่วน ของ profile นะครับว่า ในนี้มีกี่กระเป๋า เราสามารถเลือกได้ว่า จะใช้กระเป๋าไหนเป็นหลักนะครับในการ ฟาร์มหรือว่าในการโอนเงินไปให้คนอื่น ตอนนี้ผมมีสร้างกระเป๋าของ ที่เป็น Cold Wallet อยู่อันนึง แล้วก็ Hot Wallet อยู่อันนึง ตัว Cold Wallet เนี่ยผม Connect กับตัว Hardware Wallet ผมไว้ละ วิธี Connect จริงๆก็ถ้าตรงนี้มันยังไม่มี Wallet โผล่มาเนี่ย ก็คือเรามาเริ่มกดจาก Connect ตรงนี้นะครับ ปั๊บ มันก็จะให้เราเลือกว่า Hardware Wallet ตัวไหนที่จะใช้ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้แค่ยี่ห้อเดียวคือ D'CENT จากนั้นเราก็กด Connect ต่อเลย มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งโดยจริงๆในคอมมันก็จะต้องมีตัว เป็น D'CENT Bridge ลง install ไว้ก่อนนะครับ อันนี้ผมลงไปเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราก็ เขาให้ connect กับตัว hardware wallet โอเค ผมก็จะต้อง unlock มัน พอ unlock ปั๊บ หน้าจอมันก็จะขึ้นว่า successful connect เรียบร้อย ผมก็มา connect ตรงนี้กับ kaikas มันก็จะเด้งมาอีกทีว่ามี connection request แล้วก็ connect ไปได้เลย โอเค connect ตรงนี้ ขึ้นตัว address ของ wallet ผมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับมาหน้าเดิมมันก็จะมีให้เลือก connect กับ wallet โอเค ผมเลือกเป็นตัวของ hardware wallet ทีนี้ตอนนี้มันเข้ามาเชื่อมกับฟาร์มเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะลองไปใช้งานดูนะครับว่า ถ้าเกิด connect ผ่าน hardware wallet แล้วจะทำงานยังไง เดี๋ยวผมจะลอง harvest สักหนึ่งตัว พอกดปั๊บ มันก็จะเด้งมาหน้า confirm transaction ก็ดู details นะครับ แล้วพอเรากด confirm ปั๊บ มันก็จะเด้งมาอีกหน้าหนึ่งที่เป็น bridge แล้วก็จะเด้งข้อมูลมาที่ hardware wallet ตอนนี้เราต้องเสียบสายไว้ตลอดนะครับ เราก็กด confirm จาก hardware wallet ได้ แล้วก็เหมือนใช้งานผ่านมือถือเลย ก็คือสแกน เรียบร้อย ก็หน้าจอในคอมมันก็จะโหลดสักพักหนึ่งหลังจากที่เรา approve ไปนะครับ ตอนนี้เราก็ harvest ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็อันนี้ก็เป็นการใช้งานคร่าวๆนะครับ ตัวอื่นก็เหมือนกันก็คือ harvest จะ stake อะไร เวลาเรากดในคอมเนี่ย มันก็จะเด้งมาให้เรา approve ผ่านตัว hardware wallet เหมือนกัน โอเค คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ